วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่เผยว่าช่วงนี้สภาพอากาศทางภาคเหนือ มีอุณหภูมิที่สูงขึ้น อีกทั้งสภาพอากาศในตัวเมืองยังมีหมอกควันค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดมาตรฐานทั้งนี้ได้กำชับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายให้ดูแลสัตว์อย่างใกล้ชิดและพื้นที่โดยรอบสวนสัตว์เชียงใหม่โดยการเพิ่มมาตรการคลายร้อนให้กับสัตว์ทุกตัวภายใต้การดูแลรวมถึงพื้นที่โดยรอบให้นำรถบรรทุกน้ำฉีดพ่นน้ำทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้และบริเวณโดยรอบส่วนจัดแสดงสัตว์ต่างๆเพื่อเป็นการคลายร้อนให้กับสัตว์ที่อาศัยอยู่กลางแจ้งอีกทั้งภายในบริเวณส่วนจัดแสดงสัตว์ได้มีการติดตั้งสปริงเกอร์พ่นละอองน้ำให้กับสัตว์อีกด้วยซึ่งกิจกรรมพิเศษที่จัดเสริมให้กับสัตว์เช่น ส่วนจัดแสดงสัตว์แอฟริกาให้มีการนำรถบรรทุกน้ำฉีดพ่นภายในส่วนจัดแสดงโดยเพิ่มความถี่ในการพ่นมากยิ่งขึ้น ส่วนจัดแสดงสิงโตขาวให้หวานเย็นที่ทำจากเนื้อแช่แข็ง ส่วนจัดแสดงช้างเอเชียมีการติดตั้งฝักบัวอาบน้ำให้กับช้าง ส่วนจัดแสดงนากเล็กเล็บสั้นให้ปลาทูแช่ในน้ำแข็งป่น ส่วนจัดแสดงลิงวอกให้หวานเย็นผลไม้รวม สวนจัดแสดงนกอีมู นำรถบรรทุกน้ำฉีดพ่นคลายร้อนให้กับสัตว์ภายในส่วนจัดแสดง ในการนี้ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดในเรื่องการดูแลสวัสดิภาพสัตว์ทุกตัวภายในสวนสัตว์เชียงใหม่และให้มีการเพิ่มความถี่ในการฉีดพ่นน้ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดอุณหภูมิที่ร้อน
ชมรมกอล์ฟกีฬาบุคลากร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดพิธีสะเกล้าดำหัวนักกอล์ฟอาวุโสของชมรม ตามประเพณีปีใหม่ เมืองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกอล์ฟนอร์ทฮิลล์เชียงใหม่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงพยาบาลสวนปรุงซึ่งขอขอบคุณผู้แบ่งปันนมขนมหน้ากากอนามัย และญาติมาเติมในตู้เติมรักปันสุขแคร์คอนเนอร์วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางนงลักษณ์คำบัวตองหัวหน้ากลุ่มงานผู้ป่วยนอกแคร์บุกโรงพยาบาลสวนปรุงขอขอบคุณณคุณจันเพ็ญหายาชิต ในโอกาสมอบนม ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิล จำนวน เก้าสิบ กล่องขนม ยี่สิบสี่ ชิ้น หน้ากากอนามัย หนึ่งร้อยสี่สิบ ชิ้น และญาติมาสิบหลอด เนื่องในวันคล้ายวันเกิดเพื่อเติมในตู้เติมรักปันสุขแคร์คอร์เนอร์โรงพยาบาลสวนปรุงสำหรับผู้ป่วยและญาติมาหยิบใช้ได้ฟรีหรือถ้ามีนำมาแบ่งปันเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นผู้ให้ไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำดื่มขนมหรือสิ่งของที่จำเป็นมาเติมในตู้เติมรักปันสุขทั้งนี้สอบถามการร่วมแบ่งปันได้ที่ทีมแคร์คอร์เนอร์โรงพยาบาลสวนปรุง ศูนย์ ห้า สาม เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หก ศูนย์ สอง สี่ สอง ในวันเวลาราชการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์สังคมแห่งการแบ่งปันในทุกๆวัน